สายลมยามบ่ายพัดโชยเอื่อยๆ พาเอาความร้อนระอุจากพื้นนาที่แตกระแหงขึ้นมา กลิ่นดินที่รอคอยน้ำฝนลอยอวนในอากาศ เสียงใบข้าวที่แห้งกรอบเสียดสีกันเบาๆ เป็นเสมือนเสียงถอนหายใจของผืนดินแห่งนี้ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ณ บ้านยางนก ที่นั่นมีชายคนหนึ่ง ชื่อลุงบุญมา นั่งทอดถอนใจอยู่ใต้ถุนบ้านไม้เก่าๆ มองไปยังท้องนาที่เคยอุดมสมบูรณ์ แต่ตอนนี้กลับเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความทุกข์ระทมในใจของเขา ลุงบุญมาวัยหกสิบกว่าปี เป็นเกษตรกรมาตั้งแต่หนุ่ม เขาผูกพันกับผืนนาแห่งนี้มาทั้งชีวิต เคยเชื่อมั่นว่าการทำนาปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตเยอะๆ แล้วเอาไปขายให้พ่อค้าคนกลาง คือหนทางเดียวที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ แต่ช่วงหลายปีหลังมานี้ สิ่งที่เคยเชื่อกลับไม่ใช่ หนำซ้ำยังนำพาหนี้สินก้อนโตมาให้ครอบครัว ผลผลิตไม่แน่นอน ราคาข้าวตกต่ำ ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลงก็แพงขึ้นทุกปี จนเงินที่ได้จากการขายข้าว แทบจะไม่พอจ่ายค่าลงทุน และแน่นอนว่าไม่พอใช้หนี้ที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ หนี้จากการกู้ยืมเพื่อซื้อปุ๋ย ค่ายาฆ่าแมลง และค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ก้อนหนี้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรที่เคยคิดว่าจะใช้คืนได้ไม่ยาก กลับกลายเป็นภูเขาที่บีบอัดหัวใจเขาจนแทบจะหายใจไม่ออก แววตาของลุงบุญมามักจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความกังวล เขาเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยบ่น แต่ทุกคนในบ้านรับรู้ถึงความอึดอัดที่ปกคลุมครอบครัว ลูกสาวคนโตของลุงบุญมา ชื่อไหม เธอเป็นคนหัวสมัยใหม่ จบปริญญาตรีด้านการเกษตรจากมหาวิทยาลัยในตัวเมือง แต่เลือกที่จะกลับมาบ้านเกิดเพื่อช่วยพ่อแม่ทำนา ด้วยความรู้ที่เรียนมา ไหมพยายามเสนอแนวคิดใหม่ๆ ให้กับพ่อเสมอๆ แต่ลุงบุญมาซึ่งยึดมั่นกับการทำนาแบบเดิมๆมาทั้งชีวิต ก็มักจะโบกมือปฏิเสธ พ่อทำมาแบบนี้มาทั้งชีวิตแล้วไหม มันก็อยู่รอดมาได้ ลุงบุญมาพูดเสียงเรียบ แต่ไหมรู้ว่าในน้ำเสียงนั้นมีความหวาดกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงซ่อนอยู่ แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงในฤดูทำนาปีนั้น เมื่อฝนทิ้งช่วงนานผิดปกติ ข้าวที่กำลังตั้งท้อง ยืนต้นรอความชุ่มฉ่ำก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาและตายไปต่อหน้าต่อตา ลุงบุญมามองท้องนาที่ลงทุนลงแรงไปอย่างมหาศาลด้วยแววตาที่ว่างเปล่า เมียของลุงบุญมาหรือป้าคำก็ร้องไห้กอดเขาแน่น เมื่อรู้ว่าผลผลิตปีนี้แทบจะไม่เหลืออะไร และแน่นอนว่าหนี้สินก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นไปอีก เราจะทำยังไงกันดีลุงบุญมาป้าคำถามเสียงสะอื้น ลุงบุญมาได้แต่กอดตอบ ปลอบใจภรรยาด้วยความเงียบงัน แต่ในใจของเขานั้นกำลังเดือดพล่านด้วยความสิ้นหวัง ในคืนนั้นเอง ไหมตัดสินใจคุยกับพ่ออย่างจริงจังอีกครั้ง พ่อคะ เราลองเปลี่ยนดูไหมคะ หนูไปศึกษามาเยอะเลย ที่มหาวิทยาลัยเขาสอนเรื่องเกษตรอินทรีย์ การทำเกษตรแบบผสมผสาน มีทั้งปลูกข้าว เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ปลูกผักสวนครัว พอมีรายได้หมุนเวียนตลอดปี ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีเยอะๆแบบเดิม ต้นทุนก็จะลดลง แถมยังมีตลาดรองรับสำหรับผลผลิตปลอดสารเคมีด้วยค่ะ ไหมพูดอย่างกระตือรือร้น พยายามฉายภาพอนาคตที่ดีขึ้นให้พ่อเห็น ลุงบุญมาฟังลูกสาวพูด พลางจ้องมองใบหน้าเปื้อนน้ำตาของป้าคำ และใบหน้าของหลานตัวเล็กๆ ที่กำลังหลับไหลอยู่ข้างๆ ความคิดที่จะปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปอย่างที่เป็นอยู่ มันไม่สามารถทำได้อีกแล้ว หลังจากคืนนั้น ลุงบุญมาใช้เวลาหลายวันในการไตร่ตรอง เขาไปปรึกษาเพื่อนเกษตรกรด้วยกัน บางคนก็ทำเกษตรอินทรีย์แล้วเริ่มประสบความสำเร็จ บางคนก็ยังอยู่ในวังวนแบบเดิมๆ เขาได้เห็นตัวอย่างของคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่กล้าเปลี่ยนแปลง แล้วชีวิตของพวกเขาก็ดีขึ้นจริงๆ ในที่สุดลุงบุญมาก็ตัดสินใจ เอาเถอะไหมลูก พ่อจะลองดูสักตั้ง มันก็ไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้ว รอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไหมไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว การเปลี่ยนแปลงไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด ในช่วงแรกของการเปลี่ยนผ่านจากเกษตรเคมีไปสู่อินทรีย์ ดินต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว ผลผลิตข้าวลดลงอย่างเห็นได้ชัด ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านหลายคนก็มองด้วยความสงสัย บ้างก็ท้วงติงว่าเปลืองแรงเปล่า ลุงบุญมาเอ๋ย จะไปเชื่อลูกสาวหัวอ่อนทำไม มันจะไปสู้ปุ๋ยเคมีได้ยังไง เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังมาเท่าหูอยู่บ่อยครั้ง ลุงบุญมาเองก็ท้อแท้เป็นบางคราว แต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นของไหมที่กลับมาช่วยพ่อทุกอย่าง ไม่ว่าจะหว่านปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์ พลิกหน้าดินเพื่อบำรุง หรือแม้แต่หาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต ลุงบุญมาก็ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง เขาเริ่มจากการแบ่งพื้นที่นาส่วนหนึ่งมาทำนาอินทรีย์อย่างจริงจัง อีกส่วนหนึ่งก็ขุดบ่อเลี้ยงปลา ปล่อยปลาตะเพียน ปลานิลและปลาดุก รอบๆบ่อก็ปลูกไม้ผลหลายชนิด ทั้งมะม่วง กล้วยฝรั่ง และปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ที่เหลือก็แบ่งไว้สำหรับเลี้ยงไก่พื้นเมืองจำนวนไม่มากนัก เพื่อเอาไข่และเนื้อไว้กินเองและแบ่งขายเล็กๆน้อย มูลสัตว์จากไก่และปลาก็เอามาทำปุ๋ยหมักใช้ในแปลงนาและแปลงผักทำให้ลดการซื้อปุ๋ยเคมีลงไปได้มาก ไหมใช้ความรู้ที่เรียนมาช่วยวางแผนการปลูกหมุนเวียน พ่อลูกช่วยกันขุดคลองเล็กๆรอบแปลงนาเพื่อทดน้ำและเรียนรู้เรื่องสมุนไพรไล่แมลงแทนการใช้ยาฆ่าแมลงเคมี เหงื่อกลานไหลท่วมกายทุกวัน มือที่เคยหยาบกร้านจากการจับจอบเสียมก็ยิ่งหยาบกร้านมากขึ้น แต่แววตาของลุงบุญมากลับมีประกายที่สดใสขึ้น เขาเริ่มสนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากลูกสาว และที่สำคัญ เขารู้สึกว่าผืนดินที่เขายืนอยู่กำลังกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพียงไม่กี่เดือนผ่านไป ผลผลิตจากแปลงผักสวนครัวก็เริ่มออกดอกออกผล ลุงบุญมากับป้าคำและไหม ช่วยกันเก็บพืชผักสดๆ ไปขายที่ตลาดนัดในหมู่บ้าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ไหมใช้ช่องทางออนไลน์ที่เธอถนัด ช่วยโปรโมทผลผลิตจากไร่นาของพวกเขา ผักปลอดสารจากสวนลุงบุญมา ไข่ไก่สดๆ จากแม่ไก่สุขภาพดี ลูกค้าเริ่มรู้จักและเชื่อมั่นในคุณภาพของผลผลิตของพวกเขาทำให้ได้ราคาดีกว่าคันขายผ่านพ่อค้าคนกลางมากนัก ช่วงแรก ๆ ป้าคำยังคงเป็นห่วงเรื่องหนี้ที่ยังค้างอยู่ แต่เมื่อเห็นรายรับที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ทั้งจากผัก ผลไม้ ไข่ไก่ และปลาที่จับได้จากบ่อ ความกังวลก็เริ่มคลายลงทีละน้อย เงินที่ได้จากการขายผลผลิตหมุนเวียนตลอดปีทำให้พวกเขามีเงินสดในมือมากขึ้น ไม่ต้องรอรายได้จากข้าวเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวอินทรีย์ แม้ผลผลิตต่อไร่จะไม่มากเท่ากับการใช้สารเคมี แต่คุณภาพข้าวกลับดีเยี่ยม ลูกค้าที่เคยซื้อผักก็มาสั่งซื้อข้าวอินทรีย์ของลุงบุญมาด้วย แถมไหมยังช่วยสร้างแบรนด์ข้าวอินทรีย์ของครอบครัว และหาช่องทางส่งไปขายในเมืองอีกด้วย ปีนั้นลุงบุญมาสามารถนำเงินไปจ่ายหนี้ที่ธนาคารได้ก้อนใหญ่ และในอีกไม่กี่ปีต่อมา ด้วยความมุ่งมั่นและอดทนหนี้สินที่เคยเป็นเงาตามตัว ก็ค่อยๆ ลดน้อยลง จนในที่สุดลุงบุญมาก็สามารถปลดหนี้สินทั้งหมดได้สำเร็จ วันที่ลุงบุญมานำสมุดบัญชีที่ปลอดภาระหนี้กลับมาบ้าน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มกว้าง ป้าคำน้ำตาไหลด้วยความปลาบปลื้ม ไหมกอดพ่อแม่แน่น ทุกคนในบ้านร่วมกันฉลองเล็กๆ ความสุขและความภูมิใจ เอ่อล้นอยู่ในทุกอณูของบ้านหลังนี้ จากผืนนาที่เคยแตกระแหง บัดนี้ได้กลายเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคงของครอบครัว ทุกวันนี้ไร่นาของลุงบุญมากลายเป็นต้นแบบของเกษตรกรหลายคนในหมู่บ้าน เขาไม่ได้เป็นเพียงเกษตรกรผู้ปลดหนี้ได้สำเร็จ แต่ยังเป็นผู้จุดประกายความหวังให้แก่เพื่อนเกษตรกรคนอื่นๆ ให้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ให้กล้าที่จะสู้กับวิถีชีวิตแบบเดิมๆ ที่ไม่เอื้อต่อการทำมาหากิน เขามักจะบอกกับทุกคนเสมอว่า คนเรามันต้องสู้ให้สุดใจ อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ลองเราจะไม่มีทางรู้ว่าชีวิตเราจะดีขึ้นได้แค่ไหน ลุงบุญมาและครอบครัวไม่ได้มีเพียงรายได้ที่มั่นคงเท่านั้น แต่พวกเขายังได้สุขภาพที่ดีขึ้นจากผลผลิตปลอดสารพิษ ได้ความภาคภูมิใจในสิ่งที่สร้างขึ้นมาด้วยสองมือ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาได้คืนชีวิตที่แท้จริงกลับคืนมา เรื่องราวของลุงบุญมาเป็นเพียงหนึ่งในหลายร้อยหลายพันเรื่องราวของเกษตรกรไทยที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขาโดดเด่น คือการไม่ยอมแพ้ กล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ และการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการปลดหนี้ แต่มันคือการปลดปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระจากความทุกข์ และสร้างความหวังใหม่ให้แก่ผืนดิน และผู้คนในชนบท เรื่องราวนี้เป็นบทพิสูจน์ว่า แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยอุปสรรค และหนี้สินที่ถาโถม แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความรู้และความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เกษตรกรทุกคนสามารถพลิกผืนนา พลิกชีวิตของตนเองให้กลับมาเขียวขจี และอุดมสมบูรณ์ได้อีกครั้งเสมอ